เอาล่ะครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาพบวันนี้ทุกคนก็มาพบกับ Creeper TNT เช่นเคยนะครับผมเช่นเคยอีกแล้ว ก็วันนี้นะครับผมมีข่าวดีสุดๆเลยนะครับผมถึงแม้มันจะน้อยก็ตามนะ ก็คือ Creeper เนี่ยช่อง Creeper TNT TH เนี่ยได้ครบ ผู้ติดตาม 50 คนแล้วนะครับผมก็เลยตั้งใจทำแบบนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็เพิ่งเมื่อเช้านี้เองเลยนะครับสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว อ่ะกดกันเลยครับ อ่ะไปสิครับ โอ้ยรอรักกัน เอาแล้วนะครับผมนะเป็นไงทุกคนอุ๊ยหายาก 50 ซับ Creeper TNT นะครับผมโอ้ยต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมก็เลยต้องทำแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะผมขอเริ่มจุดแล้วกันเนาะ ทำเลยนะทุกคน ผิดพลาด วาง เย้ Creeper ครบ50 ซับแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะทุกคน แต่ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับโอ้ย ดีใจมากเลย Creeper ครบ50 ซับ ธงนี้ผมทำขึ้นมาโดยเฉพาะเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวตอนหลังผมมาสอนทำธงรูปแบบนี้ให้นะครับไง Creeper 50 ซับแล้วทุกคนดู โอ้ หมดแล้วเย่ฟุหมดก็จบพิธีนะครับผมโอ้ง่ายเกิน นี่นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่มาช่วยกดติดตามช่องผมนะครับทุกคนแล้วก็ดูช่องผมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิด60 ซับผมก็จะฉลองแบบนี้ใหม่อีกรอบนึงนะครับผมก็ อย่างนี้ขอยังไม่จบคลิปก่อนนะยังไม่จบนะผม เดี๋ยวผมก็กะจะคิดว่า จะทำคลิปกับเกี่ยวกับอย่างอื่นแล้วนะทุกคนอย่างไม่แบบไม่ค่อยมี cast เกมนะจะเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปแล้วนะทุกคน แต่จะมี cast เกมบ้างแหละแต่การตัดต่อคลิปก็มีเหมือนกันมีนิดนึง แล้ววันนี้ผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมกับ Creeper TNT TH 50 ซับนะครับผมโอ้ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย